ทำลายโอ้ย ฮัลโหล ห่วงห่วงอันนาเนี่ย อ่ะทำรถโชว์พี่ๆหน่อยพี่ๆอยากดู
โอ้ย
บัตรซีโร่น่ะบืนบืนบืน
ปวดปวด
โอ้ยฮัลโหลเอ่ย
ปวด
เออ ให้นับปินเด้อโดดคักๆเด้อมันมาเหรอ
ปวด
คุณ เบิ่งแน่ล่ะ
เต็มที่เลยลูก
ดูน้องทุกวันเลยค่ะหลงสุดๆตอนนี้
เต็มที่เลยลูกพี่เอาละ เอาลูกพี่เอาเต็มที่เลยนะลูกพี่นะ เออห้าโมงหน่อยๆไปกินข้าวนะลูก
หาของให้น้องเล่นเยอะๆน้องจะได้มีพัฒนาการเร็วอุ้ย
อืม
ของเล่นหลายค่ะ <laughs> ไปมองนั่นใหญ่มองนี่ วันนี้สอบผ่านไหมผ่านครับแต่ข้อสุดท้ายมั่ว
<laughs> มึงน้ำลาย
ตื่นเช้ามาป้าป้ารอดูแต่คลิปคาโล
เพื่อนเพื่อน เพื่อน
คลิปนั้นทายไว้หลายหลายแต่ป้าน่ะบ่ค่อยลง <laughs> ส่วนมากยายแหม่มลง ไปดูช่องยายแหม่มเยอะมากนะครับ
<laughs> มีแต่ผู้เดียว มีแต่ผู้เดียว มีแต่ผู้เดียว
คุณ
เขาเปิดเขาเบื่อเขาหนีหมดแล้ว เปิดเบื่อเด็กหน่อยเนี่ย
ชอบตอนเรียนมากค่ะมาดูทุกคลิปเลย สีบอยู่จังใส่ใดก็สร้างแบบคือแบบว่าง่วงมากแค่ไหนถ้าแบบเปิดการ์ดมานี่ดีใจมากเมื่อเช้านี้เพื่อนแบบว่า ค้างอยู่แบบคือรู้แบบไม่รู้เป็นไรอ่ะเมื่อเช้าอ่ะแบบว่าไม่เอาอะไรเลยก็เลยมาร้องอ่านพาอ่านเบิงการ์ดหัวเสย
<laughs>
รอดูทุกวันตั้งแต่เกิดเลยค่ะพี่ๆเขาบอกขอบคุณครับเร็วขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักคาโลนะโอ้ยตุ๊ด
มักเรียนหนังสือ เออตดเสียงตดนี่นะ เรียนจบแล้วต้องสอบพร้อมว่าสอบบ่ได้ครูห้ามหยุด <laughs> ครูสิหยุดนักเรียนบ่ให้หยุด
แล้วแบบ บางวันแบบว่าหนูเก็บแล้วนะหนูจะให้ดูแค่สองหมวดพออะไรเงี้ยแล้วค่อยๆเพิ่มเอาหนูเก็บเราบ่ยอมเดสิเบิงอีก เป็น เอฟซี
ให้ครูบัดนี้นักเรียนให้ครูนะเดี๋ยวนี้นะ เออ พวนพวน
คุณ โอ้ย
พวน
เอาบัดนี้ผู้ใดเบิ่งไล่มานี่ก็ได้คลิปดีเท่านั้น
อ่า
ก็ ดีดจากสี่บู๊มาเนี่ย
นักเรียนให้ครูมันมีที่ไหน
เล่าให้พี่ๆฟังสิเด็กเด็กเรียนดูการ์ดเด็กได้อะไรบ้างเด็กรู้จักอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
พูดน่ะน้ำลาย
โอ้นั่นแม่
น่ะ
เรียบร้อย
<laughs> ย้ายใส่ไหน
รอก่อนครับแป๊บนึงลูก
เออย้ายใส่ไหนก่อน
มีแพะด้วยนะใช่ไหม มีสุนัขด้วยนะ อะไรอีก ลา ดองกี้อะไรอีกลิง ลิง แมวใช่ไหม คาร์โลนั่งนั่งนั่งลงว่ะป้าปวดแขนเหรอ <laughs> ยุดใส่ อ่ะ นั่งก่อนแป๊บนึงนะ
เออ
เอาเบิ้งเด้อ นั่น <laughs> โอ้ย กัดแขนซะเนาะนี่แขนนี่กัดซะเนาะ
ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
โอ้ย
นั่น
นั่นแม่เอาเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็แกล้งเขาเด้
เมินอีกแล้วเว้ย ทำไมคุณถึงไม่นั่ง
คาโลอยู่ไหนคาโลอยู่ไหนอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับชุกสบายดีหรือไร
พัดลมมันเย็น
หากว่าเรากำลังสบายตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายตบมือพัน อืมมาพันแขวลาน โอ้ย คาโลนั่งแป๊บหนึ่งป้าปวดแขนแล้ว <laughs> ตบมือสวัสดีครับพี่ๆหน่อยเร็ว น่ะ สีบอนาง ว้ายขี่ไล่คักให้ว้ายคนไหนว้ายขี่ไล่คัก
อ่ามาแล้วมาแล้วนี่
วื้อ วื้อขี่ไล่คักว้ายจะเป็นขี่ไล่เหมือนป๊าป๊ามากพี่เขาบอก
เออเออย้ายเสร็จเป็นเออเสร็จก่อนครับ
เบิ่งในเฮอเอานั่งนะบังป้าเหมือนเรา
อ่า
อันนี้อ่ะ ขอบคุณครับ แม่บ่เอาหรอ หุ่นสิปัดทิม
คุณคุณ
สิไปแล้วจังเสียทุกคน
นะ
อืม
คุณ
ย่องซะเถอะ หุ่น
คุณ
โอเคโอเคไปไปไป
ไป
อึ๊บ
ย้ายพายางเล่นจะค่ำเดี๋ยวก็จังไม่กินข้าว
ไปไปเดินเล่นกับยายนะ
จังไม่กินข้าวโอ้ยโอ้ย
เอา จี้ยืนเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยคาโล
นะ
อุ้ย
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับยายก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ ครับเร็ว
บ่เอาบ่เอาเสียงครูเอาขอบคุณครับ คุณ ขอบคุณครับก่อน คุณ ขอบคุณครับไหนขอบคุณครับยังไงขอบคุณครับขอบคุณครับยายก่อน ไม่ดุยาย ขอบคุณครับก่อน
ครูได้ทุกคน
ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อนอ่ะยิ้มก่อนก็ได้ยิ้มก็ได้
คุณ
คุณ ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มหล่อๆก่อนเร็ว ยิ้มก่อนยิ้มให้ยายก่อนเนี่ยเนี่ย คุณ
คุณพูด
ครับ เฮ้ย คุณคุณคุณ
สวัสดีครับ
คุณคุณคุณ
นี่คนเบื่อแล้ว
คุณอ่ะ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 
ถ้าเฮ็ดม้วนเรียกเรียกแปดจังสิ
คุณอ่ะ
ป้าปติดกระดุมสูงไหมเฮ้ยคุณหนึ่งสองตุ้งตุ้งตังตังตุ้งตุ้งตังตึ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 งอะตึงตึงตึงเพิ่นมักยกบ่ไหว หันหลังใส่แล้ววะเนี่ย ยิ้มใส่ดู อย่าทำตกนะลูกยายเก็บไม่ไหวแล้วนะ นุ่นยิ้มใส่พี่ๆหนูไม่ยิ้มใส่ป้าได้ไงนน
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหล่อๆกันแล้ว
บอยู่แล้วทุกคนเอาไปไปไป
เฮ้ย